สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ลุงพลถมขยายที่เพื่อสร้างพญานาครอบนี้กี่ไร่เท่าไหร่มาจากไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นที่อยากจะเล่าค่ะพี่น้องคะเพราะว่าลำพังมาดามหน่อยเองก็ยังไม่รู้แต่พอรู้แล้วก็อยากเอามาเล่าต่อค่ะพี่น้องคะคิดว่าหลายคนอาจจะได้ยินได้ฟังจากลุงพลตอบไปแล้วล่ะค่ะแต่บางคนอาจจะไม่ได้ติดตามทุกช็อตทุกแมตช์เท่าไหร่ไม่เป็นไรมาดามหน่อยได้ยินได้ฟังแล้วมันเป็นสิ่งที่มาดามหน่อยอยากเล่าอยากได้ยินอยากรู้พอดีค่ะพี่น้องค่ะว่าสิ่งที่ก่อนหน้านั้นก็มีการถมที่วางตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าลุงพลจะสร้างฐานพญานาคองค์ใหญ่เจ็ด เจ็ดเมตรสูงสามเมตรเจ็ดเมตรประมาณที่สามารถที่จะคนลอดได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวล่ะค่ะพี่น้องคะขณะเดียวกันว่าการถมตอนนั้นก็ใช้เงินงบประมาณไปเยอะแยะก็มีหลายคนหลายฝ่ายออกช่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่คราวนี้คราวนี้ค่ะพี่น้องคะมีการถมอีกถมอีกที่หมายว่าถมจากด้านหลังที่ วางโดมแม่ตะแม่ตะเคียนโสระพีอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องคะถมไปด้านหลังที่ลุงพลเท่าไหร่ที่ลุงพลถมค่ะพี่น้องคะอันนี้มาดามหน่อยก็อยากรู้ก็เลยอยากเล่าพอรู้แล้วรู้จากปากลุงพลก็รู้แล้วก็เลยอยากเอามาเล่าต่อค่ะพี่น้องคะที่ที่ถมวันนี้ค่ะพี่น้องคะก็อย่างที่เห็นว่าเอาตลาดยกออกไปอีกฝั่งหนึ่งขณะเดียวกันก็คือด้านหลังของโดมของเจ้าแม่โสระพีตะเคียนโสระพีที่มีพญานาคอยู่แล้วตัวเล็กอยู่แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็เลยขยายออกไปอีกทั้งหมดก็คือเกือบไร่ค่ะพี่น้องคะสามงานกว่าลุงพลบอกวันนี้ค่ะพี่น้องคะถมวันนี้ก็คือสามงานกว่าก็ถ้าถมเลื่อนไปอีกนิดนึงอีกนิดเดียวก็จะสี่ก็จะสี่งานก็คือหนึ่งไร่ละค่ะพี่น้องตีซะหนึ่งไร่ละค่ะเพราะว่าขาดอีกนิดเดียวลุงพลบอกค่ะพี่น้องคะคราวนี้จ่ายไปเท่าไหร่กรณีเฉพาะถมดินเด้อพี่น้องเด้อเฉพาะถมดินอันนี้ได้ยินจากปากลุงพลก็เลยมาเล่าต่อเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มาดามหน่อยอยากรู้ค่ะอันนี้ก็ขอโทษขออภัยคนที่รู้แล้วนะคะพี่น้องเนาะเท่าไหร่ที่ลุงพลจ่ายกรณีถมดินครั้งนี้ค่ะพี่น้องคะเกือบหกร้อยคันค่ะพี่น้องคะเกือบหกร้อยคันเบ็ดเสร็จแล้วก็แปะแปะแสนห้าละค่ะพี่น้องคะเกือบเกือบแสนห้าละที่ค่าใช้จ่ายไปตอนนี้แล้วก็มียูทูบเบอร์บางช่องค่ะพี่น้องคะยูทูบเบอร์บางช่องที่ทำการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยก็เลยถามลุงพลว่า แล้วเอาเงินมาจากไหนทำไมลุงพลมีเงินทำไมมีทุ่มเงินสร้างทุ่มสร้างประมาณก็ส่วนหนึ่งก็มีมาจากพี่น้องประชาชนก็มีส่วนหนึ่งค่ะพี่น้องคะก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ส่วนมากก็จะเป็นการที่ลุงพลออกอีเวนต์ออกเป็น เขาเรียกอะไรโชว์ตัวค่ะพี่น้องคะมีการโชว์ตัวมีการร้องเพลงการร้องเพลงลุงพลยังบอกอีกค่ะพี่น้องคะว่าการร้องเพลงแต่ละครั้งก็ไม่ได้มากมายงานละหมื่นสองหมื่นเท่านั้นเองแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการที่เรามีรายได้ตรงนี้ก่อนหน้านั้นทำเป็นเดือนก็หาเงินหมื่นก็ยังไม่เจอลุงพลบอกก่อนหน้านั้นมีการกรีดยงกรีดยางทำงานอยู่ที่บ้านทำเป็นเดือนก็หาเงินหมื่นยากลุงพลบอกแต่ถ้าพอออกงานออกอีเวนต์ออกโชว์ตัวไปร้องเพลงแต่ละงานก็ประมาณหมื่นหรือสองหมื่นก็พอใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงนี่คือลุงพลบอกเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องคะเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรู้ว่าโอเคมีการโชว์ตัวมีการขึ้นร้องพงร้องเพลงมีการประกบคนดังมีการประกบนักร้องอะไรยังไงมีเท่าไหร่ประมาณหลังๆมาเขาก็เราเองก็ยังไม่รู้ว่าลุงพลได้เท่าไหร่แต่ลุงพลก็อันนี้คือออกจากปากลุงพลแล้วค่ะพี่น้องคะงานโชว์ตัวงานขึ้นร้องเพลงแต่ละงานที่ลุงพลไปก็แค่หมื่นหรือสองหมื่นบาทต่องานเท่านั้นเองขณะเดียวกันเขาก็เก็บหอมรอมริบค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นเงินที่ทำเพื่อเพื่อทำเพื่อส่วนรวมมาดามหน่อยจะใช้คำว่าส่วนรวมแล้วกันเพราะว่าลุงพลเองถ้าอย่างเรามีเงินอยู่ในมือแล้วถ้าพูดถึงว่ามีเงินอยู่ในมือแล้วเป็นเงินของตัวเองที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงก็คงจะเก็บไว้ละค่ะแต่ลุงพลไม่ใช่อย่างนั้นลุงพลพยายามที่จะทำอะไรให้มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเป็นการทำเพื่อสังคมเป็นการทำก็ก็ไม่ปฏิเสธหรอกค่ะพี่น้องคะเงินส่วนนี้ก็จะได้มาจากทางโน้นทางนี้บ้างมันก็ไม่ได้เยอะมากมายแต่เงินส่วนมากเยอะมากเนี่ยก็คือได้จากน้ำพักน้ำแรงของลุงพลป้าแตนเองนี่แหละเป็นสิ่งที่น่ายินดีชื่นชมมากๆค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็ทำเพื่อประชาชนเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวล่ะค่ะพี่น้องค่ะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวที่จะบอกว่าสร้างพญานาคตัวสูงใหญ่ เจ็ดเมตรประมาณนะคะพี่น้องเนาะลุงพลวางแผนไว้อยากอยากจะทำตรงนั้นขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นลุงพลก็มีการบอกว่าการที่จะทำพญานาคอะไรยังไงเนี่ยพระอาจารย์ก็คงจะมีการช่วยด้วยนั่นแหละค่ะแล้วก็มีการร้องเพลงเป็นซิงเกิลแรกของตัวเองขณะเดียวกันก็จะมีการบอกว่าจาก เอฟ ซี ช่วยเหลือเกื้อกูลมาแล้วก็มีการเก็บหอมรอมริบมาและเพื่อที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราเรา ได้ยินได้ฟังที่ไม่มีการแอนตี้อะไรยังไงมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นสุขทางใจทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนที่ไปคนที่มาจะได้ยึดเหนี่ยวจิตใจกราบไหว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นสิ่งที่ดีมาดามหน่อยเห็นแล้วก็อยากหยิบยกมาบางคนอาจจะตามข่าวบางคนอาจจะหลุดไม่ได้ตามข่าวแต่มาดามหน่อยตามโดยที่จากปากลุงพลก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องคะโอเคนะคะเป็นสิ่งที่น่ายินดีชื่นชมค่ะพี่น้องค่ะเราดูต่อไปว่าสิ่งที่ลุงพลจะทำพญานาคตัวสูงใหญ่เจ็ดเมตรสามเมตรนี่แหละแล้วก็จะมีการถึงขั้นว่าตัวสูง รอดได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ใครไปใครมาก็สามารถที่ยึดเหนี่ยวเป็นสิ่งที่สักการะบูชาของชาวบ้านชาวช่องก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะโอเคอันนี้ก็คือมาเล่าสู่ฟังบางคนก็ขออภัยถ้ารู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้มาดามหน่อยเล่าให้ฟังการยืนยันนี้เป็นการยืนยันจากปากลุงพลขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อฮักนะสวีเดนไม่ว่ามาดามหน่อยเองไม่ว่าลูกชายเองที่ทำคลิปลงอย่าลืมสนับสนุนนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณล่วงหน้าสวัสดีค่ะ